สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาใส่ถุงนะครับอาหารนะครับ ก็เป็นพืชผักผลไม้นะครับ อย่างปกตินะครับ เราใส่ไว้นะครับ ใส่ถุงไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นนะครับ ก็ประมาณไม่เกินสัปดาห์นะครับ พืชผักเราก็จะเน่าเสียนะครับ ตัวการทำให้พืชผักเราเน่าเสียนะครับ ก็คือจุลินทรีย์แล้วก็แบคทีเรียนะครับ วิธีนี้เรามาแก้ปัญหานะครับ เราจะเอาผักผลไม้เราใส่ถุงนะครับ แล้วก็ทำการซีลนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มีอากาศอยู่ข้างในนะครับ ในถุงนะครับ เพราะว่าเชื้อแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์นะครับ ไม่มีอากาศนะครับ เขาก็จะไม่เจริญเติบโตได้นะครับ ส่วนวิธีการซีลของเรานะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นหม้อนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อเครื่องซีลที่ราคามันแพงนะครับ ก็เครื่องนึงก็หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ เราสามารถใช้ของใกล้ตัวในครัวเรือนนะครับ เอามาทำประโยชน์ได้นะครับ ก็ใช้ได้คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับวิธีการทำเครื่องซีลเราครับก็มีหม้อนะครับ แล้วก็ใส่น้ำไว้นะครับนี่นะครับ วิธีการนะครับ แล้วก็จะเอาถุงผักถุงผลไม้นะครับ จุ่มลงไปในน้ำครับ เพื่อไล่อากาศออกนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องซีลที่ราคาแพงๆนะครับ ดูกันเลยครับแบบนี้นะครับไล่อากาศออกนะครับนี่นะครับ สามารถปิดปากนะครับ ก็เอายางเรารัดเลยนะครับทีนี้เราก็สามารถเก็บผักผลไม้นะครับได้นานๆนะครับ ยิ่งช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อากาศในถุงเราก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับแม่บ้านนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ ก็สามารถหาซื้อพริกซื้อผักนะครับ เอามาทำไว้แช่ตู้เย็นเราไว้นะครับ เป็นการถนอมอาหารที่ง่ายนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปเลยนะครับครับ ก็จะเห็นว่าถุงเราก็ยุบติดกับผักเราแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าทำไม่ยากนะครับ เราก็สามารถไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับ นี่นะครับไข่เรานะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าทำไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็มาดูนะครับ หลังจากที่เรา ทำเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ วิธีการทำนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ